เรื่องราวสยองขวัญที่เล่าขานกันมา บรรยายโดยเจจันดี ช่วงนี้ที่ออฟฟิศผมงานเร่ง จนทำให้ผมและพนักงานคนอื่นต้องเลิกงานดึกทุกวัน วันนี้ก็เช่นกัน ผมเลิกงานเที่ยงคืน แล้วก็ขับรถกลับบ้าน แสงไฟหน้ารถของผมตัดผ่านความเงียบสงบสองข้างทางที่เต็มไปด้วยป่าและทุ่งนาข้าว ผมทำงานดึกสะสมมาหลายวัน จนสติสตังเริ่มร่าเลือน จู่ๆผมรู้สึกสังหรณ์ใจว่าเหมือนลืมกระเป๋าสตางค์หรือเอกสารสำคัญไว้ที่ออฟฟิศหรือเปล่า ผมจึงตัดสินใจจอดรถเทียบข้างทาง ตรงบริเวณศาลาไม้เก่าๆที่มีแสงไฟสีส้มริบหรี่ขณะที่ผมกำลังก้มรื้อของในลิ้นชักหน้ารถ เสียงเคาะกระจกเบาๆก็ดังขึ้น ผมสะดุ้งตกใจเมื่อเห็นหญิงสาวคนหนึ่งในชุดสีขาวสะอาดตา ผมยาวสลวยหญิงสาวคนนั้นบอกว่าขออาศัยไปลงหน้าวัดข้างหน้าหน่อยได้ไหม เสียงของเธอเบาหวิวและเยือกเย็น ด้วยความสงสารเธอเห็นว่าเป็นทางผ่านของผมพอดี ผมจึงพยักหน้าตกลง ความเงียบที่น่าอึดอัดตลอดระยะทาง 5 กิโลเมตร หญิงสาวที่นั่งสนิทอยู่เบาะหลัง ผมพยายามชวนเธอคุย ผมถามเธอว่าบ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบจากเธอผมก็ได้เพียงแค่มองกระจกหลัง เห็นเพียงใบหน้าของเธอที่ขาวซีดราวกับกระดาษ ดวงตาของเธอเศร้าหมอง จนผมขับรถมาถึงซุ้มประตูวัด เธอบอกสั้นๆว่าขอให้ผมจอดตรงนี้ ผมก็จอดรถ เธอก็เดินก้าวลงไป หลังจากที่ผมส่งเธอแล้ว ผมกำลังจะออกรถ เธอก็ได้หันกลับมากวักมือเรียกผม ผมคิดในใจว่าเธอลืมขอบคุณหรือขอเบอร์ติดต่อของผม ผมจึงดับเครื่องแล้วก้าวลงไป ผมถามเธอว่ามีอะไรเหรอครับ หญิงสาวไม่ตอบ แต่ค่อยๆเงยหน้าขึ้น แสงจันทร์สาดส่อง ให้เห็นใบหน้าของเธออีกซี่ที่กะโหลกยุบหายไปครึ่งหนึ่ง ดวงตาของเธอโบกลวง มีเลือดสีดำไหลซึม เธออ้าปากกว้างจนกรามแทบหลุด แล้วกรีดร้องเสียงดังแหลมสูง ผมสติแตกด้วยความตกใจ ผมวิ่งเตลิดเข้าไปในเขตวัด โดยไม่คิดชีวิต ท่ามกลางความมืดมิด ผมคิดในใจว่ายังไงผมต้องโดนผีหลอกแน่ ผมรู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่ง แสงแดดรำไรส่องกระทบใบหน้าของผม ผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นด้วยความมึนงง ก่อนจะพบว่ารอบกายของผมคือวัดร้างที่เต็มไปด้วยเครือเถาวัลย์เก่าๆและซากปรักหักพัง ไม่มีวี่แววของผู้คน ผมได้ยินเสียงหนึ่งพูดว่า
โดนเข้าไปอีกคนแล้วหรือโยม อาทิตย์ที่แล้วก็มีโดนหลอกมา2 คนแบบโยมนี่แหละ
ผมได้ถามหลวงตาว่าแล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครครับ
ผู้หญิงคนนั้นเธอถูกรถชนตายอยู่บนถนนเส้นนั้นแหละ คนขับมันใจดำอำมหิต พอมันชนเสร็จมันก็อุ้มร่างของเธอมาทิ้งไว้ที่วัดร้างแห่งนี้ เพราะคิดว่าคงไม่มีใครเห็น แล้วเธอก็ไม่ได้ไปไหน เธอยังคงรอรถที่จะพากลับบ้าน แต่ก็ไม่มีใครส่งเธอถึงบ้านได้จริงๆสักคน